ฮะ หนูหายไปตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยหนูไปมุดที่ไหนมาดูสิ
ไม่รู้
ตาก็ไม่ดีหูก็ไม่ดี ไม่เจียมตัวเลย
เวรกรรม น่าสงสารจัง มามามาเกาะอยู่ข้างหน้าเหรอ
เนี่ยมาอิ่วอิ่วอิ่วอยู่ตรงเนี้ย เสียงร้องเสียงก็เบา ใครจะได้ยิน
ไปมุดตรงไหนวะน่ะ
สงสัยมุดเข้านู่นน่ะ ขึ้นกำแพงข้างบ้านแล้วก็ลงมา
เข็ดไหมเนี่ย
ดูไม่โดนตัวอะไรกินดีแล้วที่ไม่โดนตัวอะไรกิน อืม ไปได้ยังไง ฮะ แล้วถ้าแม่ไม่ได้ยินเสียงแม่ไม่อยู่จะทำยังไง หนูไปมุดอะไรมา ฮะ ปะโถ ลูกนี่ ดูสิตัวเองอ่ะตาก็ไม่ดี หูก็ไม่ค่อยได้ยิน ที่หลังอย่าทำอย่างนั้นอีกนะ หืม ว่าแล้วเชียว ทำไมถึงไม่เห็นอยู่หน้าบ้าน ดีนะตัวไอ้นั่นมันไม่มากินอ่ะ หืม มันน่าซ้ำจริงๆเลย หืม ยังจะไปอีกไหมเนี่ยยังจะไปอีกไหม ไปอีกไหม หนูจะไปอีกไหม ตอบแม่สิหนูจะไปอีกไหม ยังไม่ตอบอีก ไปอีกไหม ถุงทอง หนูได้ยินที่แม่พูดไหมเนี่ย จริงๆเลยวะ